สวัสดีค่ะ เอ่อ ชื่อเติมสิริสะอาดนะคะ เอ่อ ชื่อเล่นว่าป้าบีค่ะ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ขอพูดย้อนหลังตอนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ป้ามีอาการคือ เดินมีการปวด โดยเฉพาะเวลาเดินลงบันไดเนี่ย ไม่สามารถจะเอาส้นเท้าลง จะรู้สึกปวดแป๊บขึ้นมา แล้วก็ต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอาปลายเท้าค่อยๆแตะแล้วก็จับบันได ในขณะที่จับบันไดเนี่ยก็รู้สึกแล้วว่า เอ้ย ทำไมมือเราหนาๆเนาะ เหมือนชาอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ก็เลยไปหาหมอ หมอก็จ่ายยามาทานมาได้เป็น เป็นปีค่ะ ก็หมอก็เรียกไปหาหลายๆครั้ง แต่ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ก็มีวันหนึ่งเหมือนมีโชคอะนะคะ เจอเพื่อนเขาแนะนำไอ้เนี่ยค่ะ เอ่อ Dboone ซึ่งมีทั้งซองละลายน้ำรสเปรี้ยวเราก็ชอบทานอยู่แล้วล่ะ เอ่อ แล้วก็ชนิดแคปซูล Dboone เนี่ยนะคะ อ่า ซองแรกที่ทานมันแปลกมากเลยค่ะ ซองแรกนี่ก็รู้สึกเบา ป้าก็ทานต่อไป มันในกล่องนึงมันมีห้าซองนะ ป้าก็ทานต่อเนื่อง แล้วก็คนที่เขาเอามาขายเนี่ยเขาแนะนำว่าจะต้องทานแคปซูลต่อเนื่อง เพื่อดูแลบำรุง ทำให้เราไม่กลับมาเป็น เพราะอายุเยอะมีแต่เสื่อมกับเสื่อม ถ้าทานตัวนี้มันจะช่วยส่งเสริมทำให้มีกระดูก เอ่อ อ่อนเพิ่มขึ้น เวลาเดินอะไรก็จะเหมือนคนอายุน้อยปกติอ่ะ ก็เลยทานต่อ ก็คิดว่าขอบคุณผลิตภัณฑ์ Dboone ทั้งสองอย่างที่ทำให้ป้าเดินได้นี่ก็กำลังแต่งตัวจะไปเที่ยวเลยนะคะ ถ้าจะให้คะแนนก็ให้เต็มร้อยเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ